ลำโพงก็ของประดิษฐ์ ร้อนไหม
หนาวครับช่วงนี้หนาว
ถ้าบอกงี้ก็มีเพื่อนยืนแหละ <laughs> เต็มที่เลยนะวันนี้
ครับผม
1 2 3 4 5ตู้แฝดก็20ใบนะครับข้างหนึ่ง วันนี้ก็ ลงจอใหญ่เลยนะครับเนี่ย16 เมตรบ่ลูกพี่
ครับผม สวัสดีครับพี่
<laughs> นู่นผมไปนู่นเมื่อกี้ ไปถึงบ้าน นู้นแต่มันมีทางเข้ามานี้ใช่ไหม
ไม่มีต้องเข้าตรงนี้ซอยนี้อย่างเดียว
อ๋อ
เข้าซอยนี้อย่างเดียว
มาหลงได้ไงเนาะ
หลงไม่มากหรือเปล่า
อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยเรื่องนั้นมันเรื่องจริง <laughs> โยมมันไม่เลย
ยอมรับ
วันนี้ใช้ไฟปั่นหรือว่าไฟ
ปั่นครับจากที่แบมซาว
อ๋อของแบมซาว
ครับผม
มาจากเมืองเลย
ครับจากเมืองสุรินทร์ไม่ใช่เมืองเลยครับ
<laughs> เมื่อคืนผมก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
เอาวันนี้มีไปรีวิวหน่วยไหนบ้างครับ
ไม่ได้ไปมานี่เจ้าเดียวถ้าไปก็ไม่ได้มานี่แหละเพราะว่าทางมันย้อนกัน อยากมาฟังน้ำเสียงของ บิ๊กสุอีกสักครั้งหนึ่ง จากนานแล้วปีที่แล้วเนี่ยฟังครั้งเดียว อันนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะของดี ตำบลกระเทียมนะครับอีกหนึ่ง ไม่ค่อยได้ออกครับซ่อนตัวหนังเลยนี่ชอบซ่อนตัวอยู่ เจ้าของก็มัวแต่ไปอยู่ทางไหน
ไปทำงานครับ ทำงานอยู่มีงานประจำทำอยู่ ก็รับแต่เฉพาะช่วงเทศกาลครับถ้าลางาน
ช่วงเทศกาลแล้วก็ตอนกลับบ้าน
ครับผม ยังไม่เต็มตัวเดี๋ยว
รอสักพักนะ
กลับไปอยู่บ้านก่อน
อันนี้เอาตู้ประดิษฐ์มาเพิ่มใหม่บ่รู้สึกว่าจะสีใหม่ๆนี่
ครับใหม่เพิ่มอีก
นี่ยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย ดอก21หรือ24ผมลืมแล้ว
ตัวนี้ดอก21ครับ
21ทั้งหมดเลย
ทำไมไฟ ดอก21เนาะ นั่นรีวิวให้แผนกตู้ลำโพงเขารีวิว หน่อย
<laughs> ไม่ต้องถ่ายเยอะไม่ต้องคุยเยอะหรอกเพราะเขาเชื่อมืออยู่แล้วประดิษฐ์เจริญนะครับ สูตรเดียวกับของดำรงใช้ก็สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ ดำรงภาพยนตร์ทางบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็มาประจำหน่วยของบิ๊กสุประจำนานแล้วครับแต่เมื่อก่อนไม่เยอะขนาดนี้ ปีนี้ คิดว่าสมบูรณ์แบบแล้วเนาะ
ครับผม
ข้างละ 20
ไม่รู้ครับเพียงแต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ แล้วก็ยังคงระบบฉายเป็น เตาฉายอยู่ ซึ่งมีไม่กี่หน่วยนะครับสุรินทร์มีไม่กี่หน่วย เพื่อนๆรีบออกมานะครับกระเทียมเลยนะครับ อยู่ ทิศตะวันออกของวัดนะครับ จำง่ายๆหาทางเข้าง่ายๆติดน้ำเลยตรงศาลเจ้าแม่หรือเจ้าพ่อตะเคียนนี่แหละเนาะ ศาลเจ้าแม่ตะเคียน เป็นงานฉลองด้วยเนาะ เดี๋ยวให้เขาทำงานไว้ก่อนนะครับ เราเคยรู้จักกันแล้วบิ๊กสุ ก็ ของดีของกระเทียม แล้วก็เป็นหนังหน่วยหนึ่งที่ยังใช้ ฟิล์มอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาร่ม เด็กหน่วยเยอะนะครับหน่วยนี้ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ได้สัมผัสกัน FC มารอเยอะแล้วนี่ FC เนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะถอยมาดูมุม ข้างหลังนะครับ ที่ลงจอวันนี้สวยครับสวย เห็นแฉะๆอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่แฉะนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำแห้งหมดแล้ว แต่ตรงทางลงนี่มีนิดเดียวนิดเดียว จากค่ายประดิษฐ์ทั้งหมดนะครับ เหมือนที่บอกนะครับ บ้านกระเทียม อำเภอสังขะนะครับ วันนี้ มากัน ประมาณนี้ก่อนครับสวัสดีครับ